ไม่ได้จิ้มอะไรเลยเขาเขาเขาชี้เฉย
ก็ไปบังนี่จะอ่านช่วยอยู่เนี่ย
อืม
เออเห็นไหมเห็นไหมโอ้
อันนอกก็อันนอกก็ทำไม
ขอบคุณค่ะ ของขวัญวันเกิดขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ อย่างนี้ก็มีกำลังใจเนาะ เออไอบอลไปไหนเนาะไอบอลอ่ะ
บอลไหน
อ่ะเอาก็ไอบอลเราไง
เออไม่ต้องหรอกอืม
อ๋อ ไอบอลไออะไรอ่ะ
อันนี้เราเราเรา
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับแล้วนะของขวัญนะคะ
อ่าของขวางของขวาง
อะไรนะ
ของขวัญ
ของ
ของของอะไรนะ
ของขวัญนะคะ
เออของขวางเออของขวางนะอ่าขอบคุณนะของขวางให้แล้ว
โอ้นี่ไงให้ขนมปังลงมา
อืม เออขนมปังด้วย
แล้วก็ขนมปลาลุง
ค่ะ
โอ้
มัง
โอ้นี่
ขนมปังด้วย
อันนี้หัวแจ
แดกไม่ได้หรอกครับอืม
<laughs> โอ้ย
แต่ว่าเขาขอบ
ซีซีก็ได้ด้วยหมวกอ่ะ
แต่ว่าก็ขอบคุณแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณนะขนมปังเมื่อกี้เนี่ยแต่
ขนมปัง
แต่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 ก็แดกไม่ได้ครับแต่ขอขอขอบขอบคุณ
เอามือลงมันมองไม่เห็นคนอื่นก็จะอ่านช่วย
โอ้ย
เหมือนเด็กจริงนะเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยมันพิษกันกับแบบนี่แหละค่ะนอนคนละห้องก็เป็นแบบเนี่ย หิวน้ำ
โอ้ย
โอเค
คอแห้งแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญนะคะ
ของอะไรนะ
ของขวัญ
ของขวางอ่า
ของขวางอ๋อได้สามคงเลยของขวาง
อ่าของขวาง อืม
อุ้ยได้เป็นตาด้วย
โอ้ให้เยอะๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วต้องให้เขาด้วย เดี๋ยว เสร็จจากงานมันเกิดแล้วเดี๋ยวก็ เอ่อ
นี่ใครให้มีได้เนี่ย
เอ็นดูก็จะเข้าไปดูแล้วก็จะไปให้ด้วยนะคะ ตอนนี้แอดมินตกรถตายแล้วตอนนี้มันตกท่อแล้ว
อืม
นางก็เช่าอย่างนี้หรอ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรวะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
อะไรนะ
วันเกิดเด้พรุ่งนี้วันเกิดนะคะอวยพรนะคะ
อันนี้เมื่อกี้มีมีเจจูด้วยเมื่อกี้มีเจจูด้วย
ก็โอ้ยเจจูเขาก็มาดูตลอดแหละเขาดูผัวเขา
อืม อืม โอ้ย
หรือว่าไม่ใช่
อืม
นะใช่ไหม
นานานูลุนูลุ
เชียงรายก็มีที่ใต้ก็มีที่เหนือก็เอ้ยเชียงรายก็มีที่ใต้ก็มีแล้วก็ที่อะไรนะ
อะไร
ที่ไหนอีก
โอ้ย
อืม
อืม อันนี้อะไรเนี่ย <coughs> โอ้โห อ่านไม่ทัน
ไม่แหละได้ได้คำอวยพรวันเกิดแล้ววันนี้ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐสำหรับทุกๆคนที่ให้นะคะ วันเกิดมดพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบห้ามกราที่ว่าให้ อวยพรให้อวยพรให้นะคะวันเกิดนะคะขอบคุณค่ะ อย่าไปสนใจเลยตัวเนี้ย อืม บางทีก็วิ่งไปวิ่งมาตามคลองอ่ะ
อืมอืมโอ้ ไม่ใช่จิ้งเหลน
<laughs> เฮียเลยนะ
อืม เนี่ยเนี่ยขอให้อ่าอ่าอ่า โทษทีค่ะอ่า
ขอบคุณขอบคุณค่
ขอบคุณ
เออนี่
ะ
ค่ะ
ภาภา
ขอบคุณค่ะ
สำหรับกดแจก
ภาษาพม่าเขาเยอะนะภาษาพม่าเนี่ย
เขาร้านลงมามาเลยมาค่ะ
อ๋อเหรอ
โอเค ค่ะ <coughs> เจ็บคอ
อืมอืม
อื
อืม
ม
เออ Beang
อืม
อืมอ๋อ
อะไรวะ
Mừng ô mừng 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 mừng
พี่น้องอะไรวะ
อ๋อน้องเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเมีย
อ่า
Buồn rồi.
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกเขาก่อนว่า วันเกิดเนี่ย วันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้
Kia cô sa yên mình bỏ đây nhiều.
กี่ดอก
อืม
เอาบอกเขาเลยกี่ดอก
ดอกเดียวก็หลาเหลียว
กี่ดอกบอกดีๆ
ก็ดอกเดียวก็หลาเหลียวก็บอกไปแล้วไง
ทำไมต้องเอาดอกเดียวด้วยอ่ะสองดอกได้ไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วจ้ะ
กี่ดอกคะพิมพ์มาเลยค่ะกี่ดอก แม่
จะจะว่าไปจ้ะ
แม่มดก็เป็นแบบนี้แหละคนบ้าๆบงๆอย่าไปถือสา ถ้ามาถ้ามาช่องนี้ก็คือมาสนุก ถ้ามาแล้วเครียดน่ะอย่ามาค่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่หมานะเว้ย โอ้ยนี่มันนี่ เจ๊ปิดไปแล้วนะถ้ามันติดดีดขึ้นมาอีก
มันคืออะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราอ่านไม่ทันหรอก ขอโทษทุกคนเด้อ อ่านไม่ทันจริง
ค่ะพี่อ่านไม่ทันจริงๆค่ะ
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันจริง
แม่ก็อ่านไม่ทันนะลูกเอ้ยบางที
อืมอ่านไม่ทัน
หนูก็อ่านไม่ทันนะคะ
ชอบลงมาก็ก็ขอบคุณครับอืมอ่านเอาตอนที่ทันเอาเอาเท่าที่ทันน่ะ
เชียงราย เดี๋ยวเอาหนาไปสิซะโอ้ขอบคุณค่ะของขวัญ
อืมใครก็ไม่รู้
สำหรับของขวัญขอบคุณนะคะ
อืม
รักค่ะไอ้มัมกับเอื้อยมด บ่ท่านนี่ลี
มันโอ้ยพอท่านหรอก
ไม่ไม่ขอปีว่า
หอมแก้มหอมแก้มเอาหอมแก้มก็บอกหอมแก้ม
พอท่านหรอก อืม
อ่ะอันนี้ทันอันนี้ทันเอาหอมหอมหอมอีก
อืม อืม
<laughs>
อืม
နာမည်များလို့လို့ခေါ်လို့ မနိုင်ဘူးရှင်
อืม
อืม เอาเขาบอกให้หอมแก้มหอมเนาะ
น่ารักค่ะ หวานเจี๊ยบอย่างไร
อืม
จัดไปครับอย่างอย่างเออเออ
กี่ดอกคะจัดกี่ดอกบอกมาเลยค่ะ
บะแมนจ้ะบะแมนจ้ะ
အ ယံ
พี่พี่มดนะ
သဘော
อ่าอ่าอ่า
ဘာလို့လမ်းလွေးနေတယ်လေရှင်
อืมอืม
ของของขวัญสองสองสองอัน
อืมอืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะคะ
ของอะไรนะ
ของขวัญ
ของขวานอืม
ของขวัญ มันมีขวัญมีขวัญด้วยเหรอมีขวัญด้วยเห
โอ้เยอะ
อืมอืม
รอโอ้ขอบคุณมากเลย
มากเลยขอบคุณนะคะเขาให้เยอะมากเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คนให้เยอะมากเลยเพราะว่าวันเกิด พรุ่งนี้ยี่สิบห้ามกราคมขอบคุณมากเลยค่ะ ผัวให้อะไรยังเนี่ย
โอ้โห ชีวิตกูให้มึงมันไปหมดแล้ว
สง คือจะเอาริบบิ้นผูกจะคุยให้เนาะบางส่ง
โอ้ย หยาบคายว่าเอาเถอะ
ติ๊กต็อกเขาเว้าได้
อืมไม่เอาเถอะไม่เอาเถอะ
ควายก็ได้อะควาย
อืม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 
อืม
มา
ถ้ามี คนมาอ่านให้เนี่ยมันมันจะมันจะตอบได้นะ
จะสนุกใช่ไหมสวัสดีค่ะ
อ่าจะสนุกใช่ใช่จะสนุก
ริบบิ้นริบบิ้นเออโอเคค่ะอ่านได้เป็นบาง
อันโดจีบา
อ่าน ลูกพี่มาเอ้ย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  เอาแล้ว
อันโด
โอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้
ฮานา
อืม
เจ้าต้องให้ได้หนึ่งเขาให้ทั้งหลาย
จ้า
นั่น ขอบคุณค่ะ
อ่านไม่ทันจริง ต้องขออภัยด้วย
ไม่ คนคนที่อยู่คนที่อยู่ข้างหลังก็อ่านไม่อ่านภาษาไทยไม่ได้ด้วย
ไม่อ่านภาษาไทยไม่ออก
ไม่ไม่แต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 ่มีไอ้
ไม่เอา
ไอ้ไอ้ไอ้
เจมดน่ารัก
ถ้ามีแอดเมียง
อ่า
แอกเมียง
ถ้ามีแอดเมียงนี่จะสนุก
แอค
ชิเตะอูอูเขาบอกว่าเขาแล้วลงมามากเลยค่ะชิเตะชิเตะ
อ่าอ่าอ่า
ชิเตะชิเตะทำไงชิเตะอย่างเงี้ยเหรอ
ชิเตะชิเตะชิเตะ
เงี้ยเหรอ
ค่ะ
ชิเตะชิเตะ
อืมอืม
โอ้เหมือนชื่อไอ้นั่นเลยไอ้ชิเตะ
อืม
ชิเตะนี่เขาบอกว่าล้านล้าน
นี่แหละ หนังเรื่องนั้นน่ะ
ชิเตะ
อ่า
อ๋อเขาชื่อเตะ
อืมอ่าไอ้เตะ
เตะเตะ ชิเตะ မင်္ဂလာပါရှင်မင်္ဂလာပါ ယောယော
โอ้ดอกกุหลาบเยอะเลยเนี่ย
อุ้ย อันนี้สวยมากนะ
อืม
နာမည်ခေါ်ပေး ပါခေါ်လို့မ မီဘူးရှင်
เอ้ย ได้
อืม
เลย ขยับมาสิคะอองซีอองซูอยู่คู่กันเลยเออ
อันแผลเล็กไป เข้าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
เออ เออเออแต่มาแต่แต่มาแต่มาแต่มา
เออถูก
ตัว
แต่แต่
แล้ว
ก็เตี้ยด้วยค่ะ ก็
ตัว
แต่มา
เลยมองไม่
ก็เตี้ย
แต่มา
เห็นค่ะ
ด้วย ซี
ก็ก็ต้องเหยียบเก้าอี้ไงคะ
ซี ซีซีมาหาเจ๊ นี่เขาไปไปหาเขาเพราะว่าเพราะเพราะว่าเตี้ยเหมือนกัน
อ่าถูกแล้ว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  อืม
อ๋อไปบังหัวเขาไปดิซีก็เอาหัวมา
ไม่ใช่
เอ๊ะใครมันจะ
ตรงนี้
อยู่อยู่นี่อ่
อ๋อ
เออมานี่เออมานี่
า
เธอ
ทำไมอีกทำไมอีก
เธอก็เอาหัวมานี่สิเออหัวนี่เออ
ได้อยู่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม
แล้วมันชื่ออาแพรใหญ่ๆสิคะ
โอ้ย
อะไรนะ
ชื่ออาแพรใหญ่ๆค่ะ
ไอ้แพะซื้อไอ้แพะใหญ่ๆ
อ๋อไอ้แผ่ใหญ่ๆโอเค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 
อืม ซื้อแล้วแต่ว่ามันยังทำไม่เป็น
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะฉลาดหัวใจนะคะ
เมื่อไหร่จะไปเชียงรายคะเขาถาม
โอ้จะไปเร็วๆนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะฉลาดหัวใจค่ะ
ฮะ
อืม คุยไปเรื่อย
อันนี้อาปีเด อ๋อขอบคุณค่ะวันนี้ได้หัวใจหลายลูกเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
แน่ หลายลูก
หลายลูก
ระเบิดหรือเปล่า
เอ้ย
อ๋อขอบคุณค่ะ မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာ ပါရှင် အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်
ดูครับ น้อง สวัสดีครับน้ำหม่ำครับ โว้ยอย่าพิมพ์ไว้หลายเลยอ่านบ่ทันเด้ออ่านบ่ทัน
ไม่ทันหรอกไม่งั้นก็ไม่ทันหรอกมัน
นี่นี่พอมาแล้วปั๊บ
ပါ
มันเยอะมันเยอะ
ปั๊บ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 ขึ้นเลย
အဲ့
มันเยอะมันเยอะ
ไม่ทันเลย
ဝါပန် ဝါ ပန်မြ
มากอืมไม่
แต่ว่าก็ดีใจค่ะดีใจมาก ที่มี
မြန်မာပြည်မှာပါ
ขอขอโทษขอโทษที่อ่านอ่านไม่ทันจริง
ต้องขอโทษ
ๆอืมอืม
ล่วงหน้าเลยค่ะ
อืม
ลูกสาว เพื่อนเขาก็ยังให้
เอ๊ะถ้าคอยไป
เอฟซีนะหม่ำจากเนี่ย
ถ้า ถ้าเขาไปหาคนเชียงรายเนี่ยจะจะจะโอเคป่ะจ๊ะ
บอโอเคค่ะ
เมียกะลาบา
อ๋อบอกบอกโอเคค่ะ
ข้างหลัง ถามพูดถามใหม่ดิ
ถ้าเขาไปกลับไปหาคนเชียงรายเนี่ยโอเคป่ะจ๊ะ
บอโอเคจ้ะ
บอกโอเคจ้ะ
โอ้ยขอบคุณก่อนคนไหนมังกรเหมือนกัน
อ๋อครับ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 
มีงูไหมครับเป็นเจ้าหัวงูอ่ะ
อืม
มีงูไหมฮะ ให้หัวงูมาเลย
อืม อืมอืมอืม
อืม โอเคค่ะ
อืม
เขาก็ฮักเจ๊เขานอกก็จะให้ไปจริงๆเลย
เออเออเออ
อืม ไปหาเจจูได้บ่ โอเคบ่เจจูเนี่ย
ไม่โอเคเหมือนกันค่ะ
เออ
ก็อยู่กับเจ๊นั่นแหละค่ะน้องแม่คะ
ก็อยู่เขาอยู่เขานี่แหละ
เออ
ไปไหนล่ะ
ไปไหนล่ะเวลาออกไปข้างนอกล่ะเราจะไปรู้เหรอ
อืม อืมอ๋อไม่ไม่ เหี้ยก็ไปทำงานอย่างเดียว
ไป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 ทำงานค่ะ
<laughs> ไม่ใช่โอ้เขาไปกับผู้จัดการจะไปรู้เหรอ
อืม
ก็ไปทำงานไปหาเงินให้เจ๊ใช้ไงคะ
ใช่
หาเงินให้เจ๊ใช้
ค่ะ
ใครให้มาล่ะเงินเนี่ยให้มาให้เจ๊ใช้เนี่ย
ก็คือ
ไปไปไปหาเงินไปหาเงินกับใครหา หาเงินกับเจ๊จู หรือว่าไปหาเงินที่เชียงรายเออ
อืม
อันนั้นอันเก่าแล้วค่ะ
อืม ใช่อองซูพูดไป
อันนั้นอันเก่าแล้วค่ะตอนนี้ละฉัวนี่อยู่กับเจ๊นี่แหละค่ะ
ใช่
อะไรนะอะไรนะ
ละฉัว
ละสุด ละสุด
อืมล่าสุด
ละสุด
อ๋อล่าสุดอ๋อ
ล่าสุด
ล่าสุดคือเจ๊นี่ขนาดอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะ
ล่าสุด
นะก็ต้องก็ต้องฟังเขาด้วย ฟังไปเด้อฟังไปมวนๆฮาฮากันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฉลาดหัวใจนะคะ
ฮาฮากันค่ะ ก็ฮาฮากันไปคลายเครียดไป บองบองบองเบิงก็ว่าไปเด้ออันนี้ อันนี้ก็มิงกะลาบ้านนี่ก็เว้าน้ำเขาได้นี่ก็ อันนี้อันของหน่อยช่องเพิ่น อืม
เออ
ช่ององซู
တော့ တော့နေနော်တော့မျိုးတော့ပေးစမ
ขอไปขอนอนเลยบ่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 
อ่ะอ่ะกินซะสั่นอ่ะ
บ่ขอนอนเลยไหวจ้ะขอนอนเลยมันนะ
เนี่ยเออ
บ่ไหวจ้ะจ้ะ
น้องหมาไม่กินข้าวเหรอคะ
ไม่เอาดีกว่า
ต้องกิน
ไม่เอาดีกว่า
ต้องกิน
ก็จะแบบอืม ขอขอขอนอนก่อนจ้ะจ้ะขอบ่ไหวจ้ะจ้ะ
ฉันจะบ่กินขอบนอน
อืม อืมขอขอนอนก่อนจ้ะจ้ะ
ต้องกิน
โอ้ยจ้ะขอกินบ่ไหวจ้ะจ้ะ
ค่ะอุ้ยมีไก่ด้วยอยากได้ไก่อ่ะมีไก่ด้วยอ่ะ
โอ้ทำไม ทำไมมีไก่ มีไก่ด้วยเหรอคะ
โอ้มีไก่
มิงลาบาชีมิงลาบาอารมณ์มิงลาบา
โอ้ยขอบคุณมากค่ะมีเราไม่ได้เล่นนานแล้ว เราไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่ามีมีมีไก่ด้วยอ่ะ
ညီ မလေး တထေးကြီးတော့ဖြစ်တယ်
น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
ဖမ်းလို့မမီဘူးရှင်စာချီလို့ရှိရင်ဖမ်းလို့မ မီလေ
อ่ะ ทีนี้เราก็ Happy Birthday ก่อน ดีกว่านะไปนะคุณค่ะค่ะ
Happy birthday ก่อนนะคะลงมาจะไปนอนแล้วค่ะ
อ่า Happy birthday to you วันเกิดเจ๊ค่ะ
Birthday to you วันเกิดเจ๊ค่ะวัน
มาเกิดเจ
โอ้ยปูรู้อยู่
อ๋อทำไมมีปูด้วย
Happy
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday วู้
เออ
มาตรงจ้า
อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่มอบของขวัญให้แล้วก็คำอวยพรแล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยัง
เมาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณครับเมาครับอืม
ขอบคุณครับ
ก็ยังอาบี้นะอาบี้ก็ขอบคุณค่ะ
เมาครับอืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อีกวันสองวันเจอกันนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะคิดถึงทุกคนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ชิเตะชิเตะ
จิเตะจิเตะ